ก็ขอเป็นตัวแทนอนุโมทนากับญาติโยมทุกๆคนนะ อาจารย์ ชอบบทเทศของสมเด็จพุทธจารย์โตอยู่บทหนึ่งนะ มีความคิดว่าจะมาใช้บ้างหลายครั้งแล้วนะบทนี้ เป็นบทที่สบายสุดเลยตั้งแต่ฟังมา ท่านเทศว่าชั่วก็รู้แล้วดีก็รู้แล้วเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ พอดีเลิกเลยจบ สบายสุดแล้วกันนี้นะสักวันต้องเอามาใช้บ้าง จริงๆแล้วเรื่องคำว่ารู้แล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ใช่ประโยชน์อะไรนะ การที่เรารู้อะไรคืออะไร มันจะได้ประโยชน์เมื่อเรา ทำมันลงไป และการทำลงไป ทำอย่างดี ในส่วนที่ดี ทำให้มากในส่วนที่ดี เราก็จะได้เรื่องดีๆมากทำให้มากในส่วนไม่ดีเราก็จะไม่ดีมากๆนั้นการที่เราอยากจะมีชีวิตที่ดีมากๆก็เลือกที่จะทำให้มากในเรื่องดีๆและการที่อยากให้จิตใจเราดีบางครั้งแม้แต่ดูแต่ฟังฟังอะไรแล้วจิตใจสดใสฟังอะไรแล้วอ่อนโยนดูอะไรแล้วใจเป็นกุศล ก็พยายามที่จะ เกี่ยวข้องกับการดูการฟังอย่างนั้น ดีกว่าดูฟังอะไรแล้วจิตเรามันเสียจิตเรามันตกจิตมันบางครั้งเนี่ยทุกการสัมผัสที่เราคิดว่ามันไม่สำคัญบางทีมันเข้าไปทำแล้วถ้าเข้าทุกวันนานๆจิตเราเปลี่ยนไม่รู้ตัวเลย กลายเป็นกระด้างไม่รู้ตัวเลยกลายเป็นหยาบไม่รู้ตัวเลย กลายเป็นฟุ้งซ่านไม่รู้ตัวเลยแล้วพอจะดึงคืนกลับเป็นคนเก่ากลับไม่เป็นแล้วทีนี้ หลายคนเปลี่ยนไปเพราะดูมากฟังมากนะบางครั้งเจอกันทีๆเอาคนเก่าหายไปไหนเนี่ยมันคนใหม่ที่ไม่เคยรู้จัก ในทุกการสัมผัสเกี่ยวข้องเนี่ยคนที่มีข้อ ระมัดระวังก็จะต้องระวังหน่อยระวังอย่าให้ใจเขาเสีย เวลาจะพูดจะทำก็ระวังใจไว้ด้วยอย่าให้เสีย เวลาจะคิดอะไรก็ระวังใจด้วยอย่าให้เสียอันนี้คือนักปฏิบัตินะหรือคนปฏิบัติเนี่ย ก็จะมีเขาเรียกว่าอารักขาอย่างเดียวมีการตามประกอบรักษาจิตคำว่ารักษาจิตคือตรงๆเลย เวลาทำสมาธิเนี่ยก็เป็นการทำจิตให้นิ่งเวลาออกจากสมาธิก็ประคองความนิ่งเอาไว้อย่าให้สลายง่ายๆจะเดินจะนั่งจะฟังก็ประคองความนิ่งประคองใจให้นิ่งเอาไว้อย่าให้สลาย เวลาจะมีการเกี่ยวข้องอะไรที่จะต้องรับรู้รับทราบก็ระวังใจไว้ไม่ให้กระเพื่อม ไม่ให้ผันผวนไปในทางลบหรือบวกเมื่อกำลังต้องเกี่ยวข้องนะ อันนี้คืออารมณ์ของนักภาวนานะจะมีอารมณ์ที่ขยันทำจิตให้ อยู่ในสภาพที่ดีงามและขยันรักษา พอขยันรักษาก็จะเกิดการขยันดูแล ขยันดูแลพอมีคำว่าขยันดูแลก็จะเกิดการดูบ่อยๆและดูพร่ำเพรื่อ ดูในหลากหลายอิริยาบถอันนี้คือการตามประกอบรักษาจิตนะ จิตที่รักษาดีแล้วเนี่ยก็จะนำสุขมาให้ เพราะว่าทุกการเห็นมันเข้าไปถึงใจทุกการได้ยินก็เข้าไปถึงใจใจเสียได้หมดทุกการพูดใจก็เสียได้ทุกการกระทำใจก็เสียได้ ทุกการคิดใจก็เสียได้นั้นใจนี่มันเปราะบางมากอ่อนไหวมากขึ้นลงได้ง่าย ถ้าไม่เข้าใจแล้วก็ พร้อมจะคุมเขาไม่ลงเลยดังนั้นเรื่องของใจเนี่ยแทบจะเป็นเรื่องทั้งหมดเลย เป็นการฝึกใจเป็นการทำให้ใจดีขึ้นเป็นการทำให้ใจแข็งแรงเป็นการทำให้ใจสงบเป็นการทำให้ใจเริ่มฉลาดเป็นการทำให้ใจปล่อยวางเป็นการทำให้ใจเบื่อหน่ายเป็นการทำให้ใจนั้น คลายออกจากทุกความต้องการเป็นเรื่องการทำใจล้วนๆเลย การทำใจเขาเรียกว่าทำจิตให้ยิ่ง ทำใจให้แกร่งหรือว่าอ่อนแอก็ลองไปอยู่ในที่ที่ทำให้เราต้องทนอยู่กับการต้องทนต้องทนเพื่อฝึกให้แกร่งขึ้น รู้สึกว่าใจเราชอบอะไรมากๆแล้วอยากจะทำให้ใจนั้นมันอยู่เหนือก็ฝึกห้ามใจฝึกสู้กับใจฝึกสู้กับสิ่งที่เขาชอบแล้วก็ฝึกที่จะ ไม่ตามใจจนกว่าจะสามารถอยู่เหนือเขาได้นี่คือฝึกเอาชนะใจฝึกห้ามใจ กับบางครั้งก็ต้องฝึกที่จะสั่งสอนจิตใจ บางคนเนี่ยไม่ยอมให้ใครสอนแล้วไม่ฟังใคร คนชนิดนั้นต้องรู้จักสอนตัวเองด้วยถ้าตัวเองยังไม่รู้จักสอนตัวเองแล้วคนอื่นก็สอนตัวเองไม่ได้ด้วยทีนี้ก็ไม่รู้จะใครสอนใคร นี่ก็จะอยู่ภายใต้อำนาจของใจอย่างเดียวบางคนพระเจ้าก็จะแนะนำว่าเธอจงเตือนตนด้วยตนเองบ้างไม่ต้องให้คนอื่นเตือน คนไหนรู้จักเตือนตัวเองด้วยตัวเองคนนั้นกำลัง ทำในสิ่งที่ใช่ทันทีเพราะตัวเองเนี่ยอยากจะบอกตัวเองนั่นเป็นการบอกด้วยใจจริงจริงๆนะการทำด้วยใจจริงจริงๆจากตัวเองเนี่ยทุกการกระทำมันจะเริ่มจริง แต่ถ้าคนอื่นเตือนมันจะไม่ค่อยตั้งใจ คนพอเริ่มอยากจะเตือนตัวเองแสดงความตั้งใจจริงมันเริ่มมา ที่จะ อยากให้ตัวเองดีขึ้นอยากให้ตัวเองเนี่ยไม่ต้องอยู่ในสภาพที่ไม่เหมาะสมนี่ข้อหนึ่งที่พระเจ้าก็บอกกับภิกษุนะว่าเธอต้องรู้จักเตือนตนด้วยตนเองนะเพราะว่าในยิ่งยุคสมัยพุทธกาลเนี่ยพระภิกษุจะมีอิสระสูงมากนะ พอ พระพุทธองค์สอนเรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านก็จะให้แยกไปใช้ชีวิตเอาเองไปบิณฑบาตเลี้ยงชีพเองไปหาที่อยู่อาศัยเองและไปหลีกเร้นอยู่คนเดียวไม่ละคนกับใครเนี่ยการมีอิสระเต็มที่เนี่ยถ้าไม่มีความรับผิดชอบหรือสำนึกจริงๆของตัวเองเนี่ยเดี๋ยวเละเทะแน่นอนเพราะมีอิสระไม่มีใครมาบังคับเลยแล้วก็ไม่มีใครรับรู้รับทราบด้วยว่าอยู่ยังไงอยู่แบบไหนเนี่ย พระเจ้าก็เลยต้องบอกเธอต้องรู้จักเตือนตนด้วยตนเองนะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือชีวิตของเราเหมือนกันจิตเนี่ยอย่าเข้าใจว่าคือเราเข้าใจว่าคือสิ่งที่ต้องระมัดระวัง และคือสิ่งที่ต้องทำให้เกิดประโยชน์กับตัวเราให้ได้มากที่สุดนะ เมื่อจิตได้รับการกระทำบ่มเพาะให้ดีสอนสั่งอย่างดีอบรมในสิ่งดีๆสอดใส่แต่สิ่งประเสริฐเข้าไปให้ดีเราจะมีจิตดีๆอยู่ในตัวเรา ไปไหนก็ไปด้วยจิตที่ดีๆจะทำอะไรก็ทำด้วยจิตที่ดี จิตที่มีคุณภาพจะสัมผัสกระทบอะไรก็กระทบด้วยใจที่ดีที่มีคุณภาพ มันทำให้ชีวิตดีขึ้นเมื่อจิตมันดีนะ คนเราปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าปฏิบัติถูกต้องจิตมันจะเริ่มดีขึ้น พอจิตเริ่มดีขึ้นก็จะเริ่มสบายใจ พอจิตดีมากๆก็จะกลายเป็นผู้ที่ทั้งสุขสบายใจแล้วรู้สึกมั่นคงผ่อนคลายพอดีมากๆพอจิตมีข้อสมบูรณ์เต็มเปี่ยมนี่ให้ความรู้สึกว่าอยู่เหนืออะไรไปหมดเลยนี่คือจิตนะดังนั้นข้อของการปฏิบัติเนี่ย ทุกข้อแห่งการกระทำทั้งหมดนะมุ่งหมายคือต้องการทำให้จิตเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปจนถึงขนาดเปลี่ยนภูมิจากมนุษย์ก็เปลี่ยนเป็นเทวดาได้พรหมได้ เปลี่ยนจากจิตของปุถุชนให้กลายเป็นพระเลยจิตกลายเป็นพระเลย หรือจิตเป็นอริยเจ้าเลย อันนี้คือเปลี่ยนไปแล้วการจะเปลี่ยนจิตใจมันไม่ใช่ง่ายเลยนะ เพราะจิตเนี่ยมันมีสิ่งที่เคยชินมีสิ่งที่ชอบสิ่งที่ทำมานาน และสิ่งที่เขารู้และสิ่งที่เขาไม่รู้การจะเปลี่ยนแก้ไขดัดส่วนที่เคยชินให้มันเปลี่ยนไปทิศทางใหม่สิ่งที่เคยชอบให้เปลี่ยนในทางที่จะเลิกชอบสิ่งที่เคยไม่ชอบให้เปลี่ยนไปในทางที่จะเลิกไม่ชอบ นี่คือสิ่งที่เคยถือสาให้เปลี่ยนเป็นเลิกถือสา พาให้เขาเปลี่ยน สิ่งที่เคยผิดให้เปลี่ยนเป็นถูกต้องมันเหมือนค่อยๆดัดพระเจ้าบอกใช้คำว่าเหมือนช่างศรย่อมดัดลูกศร ชาวนาย่อมไขน้ำเข้านา บัณฑิตต้องฝึกตนหนึ่งคนเรามันมีส่วนคดส่วนอะไรก็ต้องฝึกดัด ฝึกปรับแล้วก็ขยันรักษาขยันระวัง ขยันหาสิ่งดีๆใส่เข้าไป แล้วก็ขยันที่จะทำให้เขาเจริญงอกงาม พอจิตเจริญงอกงามเนี่ยมันดันเจริญในตัวมันไม่ได้เจริญนอกตัวพอจิตงอกงามในตัวเนี่ยเท่ากับตัวตนของเราเนี่ยมันจะมีวันคืนที่มีจิตที่งอกงามเจริญ จิตที่ดีย่อมมีพลังในการทำให้คนคนนั้นเปลี่ยนแปลงไปในทุกมิติจิตที่ดีทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นเมื่อจิตมันดี จิตที่สดใสมองอะไรมันเริ่มงดงามไปหมดมองอะไรยิ้มได้ฟังอะไรบางทีก็ยิ้มได้หมดเลยพอจิตมันไม่ดีเนี่ย ดูตลกยังไงก็ไม่ขำ เราไม่ดีแล้วอะไรมันดูฝืดไปหมด จิตคือโลกเลยนะจิตเปลี่ยนโลกก็ได้เปลี่ยนจิตก็เปลี่ยนโลกดับจิตให้สนิทก็ดับโลกเลย นั่นคือเรื่องของจิต การสั่งสมกุศลธรรมก็คือการทำจิต การให้ทานก็คือการทำจิตการรักษาศีลก็คือการทำจิต การ ละสิ่งกระทบก็คือการทำจิตการสำรวมระวังสิ่งกระทบก็คือการรักษาจิต ทุกอย่างเป็นไปที่จิตการคลายความต้องการทุกสิ่งก็คือคลายสิ่งที่จะเยื่อใยออกจากจิตไว้จิตสิ้นเยื่อใย อันนี้คือเป็นเรื่องการทำจิตล้วนๆเลยนั้น สำคัญว่าใครจะทำจิตของตนให้ได้พิเศษกว่ากัน ใครจะสามารถเลื่อนฐานะของจิตให้สูงขึ้นได้ไกลสุดก่อนที่ชีวิตจะสิ้นลง ใครจะทำได้นี่เป็นเรื่องของจิตนะ ดังนั้นแต่ละคนก็จะมีความต่างกันโดยอินทรีย์แต่ชีวิตนี้จะสุขสูงสุด ก็เมื่อใจนั้นสุข จะทุกข์มากก็เมื่อใจทุกข์แต่เมื่อจิตอยู่ในระดับที่ผ่านพ้นความทุกข์ก็จะเหลือใจที่มีแต่ความสุข ในทางศาสนาเนี่ยก็จะมีวิธีที่ทำให้คนเราเนี่ย มีใจชนิดที่มีแต่ความสุขในทุกที่ทุกสถาน คนที่สมบูรณ์ด้วยความบริสุทธิ์สะอาดสิ้นรอบไปแห่งอาสวะแล้วเนี่ยในความผ่องแผ้วบริสุทธิ์ทุกการมองก็มองด้วยใจบริสุทธิ์ทุกการฟังดูก็ฟังดูด้วยใจบริสุทธิ์ ความทุกข์มันเกิดยากอคติเกิดไม่ได้ความกระด้างไม่เกิดเลยนะ กับใจที่สมบูรณ์ด้วยความสงบเย็นทุกการมองมันมองดูฟังเกี่ยวข้องด้วยใจที่สงบเย็นใจอย่างนั้นผิดพลาดได้ยากใจอย่างนั้นมั่นคงไม่หวั่นไหว กับใจที่เข้าใจโลกพอเพียงเห็นอะไรก็เข้าใจทราบอะไรก็เข้าใจเจออะไรก็เข้าใจเนี่ยคนที่เข้าใจอะไรต่ออะไรเนี่ย จิตอย่างนั้นจะวางทุกอย่างได้ง่าย ใจที่วางอะไรไม่เก็บเกี่ยวไม่ถือสาอะไรใจงั้นย่อมเบาในทุกที่ทุกสถาน แต่ใจที่ขยันเก็บนิดก็เก็บหน่อยก็เก็บคำนั้นก็เก็บประโยคนั้นก็เก็บกระทบตาก็เก็บ ไม่นานแล้วก็หนักเลยนะทีนี้เอาออกไม่ได้ด้วยเก็บเราเอาออกไม่เป็นต่อมาก็จะตึงเครียดต่อมาโลกมันก็จะหนักต่อมาก็จะกลายเป็นคนหนักโลก ก็จะประมาณอย่างนั้นนะ ธรรมะพุทธเจ้ามันทำให้คนเราเนี่ยเข้าใจอะไรต่ออะไรแล้วอภัยได้ ปล่อยวางได้ไม่จริงจังได้ สงบได้เย็นได้อยู่กับมันได้เพราะเข้าใจมันดี ปลงกับมันได้เพราะเข้าใจมันดีนี่คือธรรมะพุทธเจ้ามันทำให้เป็นคนที่ตรงไหนก็ได้เจออะไรก็ได้อยู่ยังไงก็ได้ไม่มีก็ได้มีก็ได้นี่พอเราเข้าใจอะไรดีๆแล้วมันทำให้ทุกการเป็นอยู่มันง่ายขึ้นเพราะว่าความเข้าใจ เข้าใจชีวิตเข้าใจคนเข้าใจกิเลสเข้าใจโลกเข้าใจกฎธรรมชาติพอเข้าใจ กับดีงามพอใจดีงามเนี่ยไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับใครมันมองทุกคนด้วยใจดีงาม จิตอย่างเงี้ยมันไม่ก่อเพศภัยไม่ก่อการรังเกียจใดๆและจิตใจที่ดีงามมองใครมันก็มองด้วยใจที่ดีเนี่ยมันมีแต่ความสุข ในยามที่เราจิตใจดีเนี่ยเราจะมีความสุขเราจะเห็นอะไรเราก็เห็นด้วยใจที่ดีงามมันมีแต่ความสุขแต่ในยามเราสูญเสียความรู้สึกดีเนี่ย เราไม่ค่อยสุข นะนี่คือใจนะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นเรื่องของใจเลยโดยตรงตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงที่สุดในทุกการปฏิบัติก็เป็นไปเพื่อทำใจ ในคำว่าถึงจุดสูงสุดก็มีใจหลุดพ้น เนี่ยเป็นเรื่องของใจ และแม้แต่สิ้นสุดการเกิดตายก็คือระงับกิริยาของใจได้ดับสนิทเพื่อไม่ให้มีการเกิดได้อีกเนี่ยก็เป็นเรื่องของใจ นั้นก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกคนก็ขอให้มีความตั้งใจจะทำใจให้ดี ทำใจให้ยอดเยี่ยมก่อนที่ลมสุดท้ายที่ได้เกิดมาใช้ชีวิตอย่างเป็นมนุษย์เนี่ย ใช้มันได้สำเร็จใช้มันได้คุ้ม